สวัสดีครับ พี่น้องครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับ ผู้ที่สนใจในศาสตร์ของไพ่ยิปซี หรือวิทยาศาสตร์ทางจิต หรือศาสตร์แห่งตัวเลขนะครับยิปซีสถานแมจิก ชื่อช่อง ทำแรงมันไม่รู้มวยหมด <laughs> นี่ผมจะเปิดไพ่ของคนเกิดวันศุกร์นะครับวันศุกร์ ศุกร์ที่21 21นี้ก็เป็นกำลังวันของวันศุกร์ด้วยนะ ไพ่จะตีความไปตั้งแต่วันที่21จนถึงวันที่27นะครับ ดูกันครับ ใบที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10มาติดตามชมกันครับ มาชมกันครับพี่น้องครับ ไพ่ใบแรกขึ้นมา8เหรียญนะครับก็ เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับการจะเริ่มต้นกิจการเริ่มต้นทำงาน หรือใครที่ห่อเหี่ยวไปแล้วเนี่ย พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ครับพร้อมลุยนะครับ Temperance มันคือการเปลี่ยนแปลงการเติบโตขยายจาก เล็กๆกลายเป็นใหญ่ๆหรือการ ปรับเปลี่ยนสถานะนะครับ ทำอีกอย่างหนึ่งแล้วก็อยู่ๆก็กลายเป็นอีกอย่างไปเลยนะครับ5ดาบ5ดาบคือไพ่ของคนที่ดื้อๆ ฟังแต่ไม่ทำตาม เด็กถือเหรียญเหมาะกับผู้จะเริ่มต้นธุรกิจนะครับ1ถ้วย ยังมีอุปทาน มีทั้ง การเปลี่ยนแปลงทั้งวาระที่จะถึงที่จะเกิดเลยตอนนี้ มาทั้งสองมาทั้งคู่เลยครับ แนวโน้มไป ด้านความรักก็ไม่ค่อยจะดีอ่ะ ดีดิ คิดว่าดีเดี๋ยวมันก็ดี คิดว่ามันง่ายมันก็จะง่ายไม่มีอะไรหรอกแค่นี้แหละชีวิต นะครับ มาดูกัน ไพ่ Temperance หรือไพ่ Judgment นะอย่างที่ผมเคยบอกนะครับไพ่ ของการเปลี่ยนชีวิตหรือชีวิตมันจะปรับสมดุลอะไรเนี่ยมันก็จะมีไพ่ Judgment ใบที่1ใบที่2กับไพ่กงล้อใบที่3นี่ Temperance ใบที่4คือ Justice นะครับ อันนี้มา2ใบนะครับ มันเป็นช่วงที่อย่างเงี้ยแปดเหรียญเนี่ยมันก็เริ่มต้นใหม่เริ่มตั้งแต่ศูนย์เริ่มจากไม่มีอะไรเลยนะครับที่ภาพก็ตอกเหรียญอยู่นะครับแล้วมันจะมีขึ้นมานะครับ ทีนี้มันอยู่ที่ว่าเราจะตัดสินใจทำอะไรมากกว่านะครับ ถ้าเป็นเหรียญ8เหรียญก็ คนทำอะไรที่เป็นกิจการของตัวเองแน่ๆนะครับ ได้เงินเยอะนะเงินเดือนนะ 60,000 60,000 70,000 80,000เนี่ยได้นะครับ ตามสถิติไพ่นะครับบางทีอาจจะน้อยกว่านี้หรือว่าบางทีอาจจะมากกว่านี้ก็ได้เพราะว่า เดี๋ยวนี้ ของขายของออนไลน์เนี่ย ใครไปเจอตัวเอง เจาะเข้าไปแล้วได้จังหวะเข้าที่ถูกทาง เดือนหนึ่งได้กันเป็นแสนๆก็มีนะครับ แล้วก็ดูไพ่อันอื่นมั่งที่ อย่าง8ถ้วยเนี่ยไอ้5ถ้วยเนี่ย8ถ้วย5ถ้วยมันจะคล้ายๆกันคนที่ยืนกับถ้วยล้มเนี่ย นะครับ5ถ้วยมันคือ เหมือนจะจบแต่มันไม่จบ เหมือนจะอยู่ให้ดีๆมันก็อยู่ดีๆไม่ได้อีก <laughs> หมายถึงว่าถ้าท่าน ตอนเนี้ยชีวิตมันมาถึงทางแยกถ้าสมมุติว่ามันถึงทางแยกนะครับท่านก็ไม่ต้องแปลกใจอะไรครับเพราะว่า อย่าง Judgment นะมันคือวาระที่ท่านจะต้องเลือกแหละ อยู่ที่ถ้าท่านเลือกจะกำหนดเองหรือจะปล่อยไปตามเวรตามกรรมตามโชคชะตาอะไรอย่างเงี้ยที่ท่าน Judgment คือยังไงก็หนีไม่รอดว่ามันต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากครับชีวิต ถ้านับกันจริงๆก็มันก็เปลี่ยนมันเปลี่ยนได้ทุกนาทีครับแทบจะทุกวินาทีด้วยซ้ำ นะครับ มันคือธรรมชาติครับไม่มีอะไรเหมือนเดิมหรอกนะครับ มันมีไอ้ที่เหมือนเดิมมันมีแต่เวลาเดิมมั้ยล่ะวันเดิมหรือเปล่าล่ะเสื้อตัวเดิมกางเกงตัวเดิมมั้ยล่ะเนี่ย เข้าใจไหมครับว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงให้เราไหลตามน้ำก็ได้ แต่ไอ้5ดาบเนี่ยมันดูออกจะดื้อๆนะครับดู ไอ้นี่ถืออยู่3ดาบ อีก2คนนะทิ้งดาบเดินหนีไปแล้วเนี่ย หันหลังแล้วเรื่องของมึงแล้ว กูเตือนมึงแล้วไม่เชื่อก็ตามใจมึงอย่างเงี้ย มันก็เป็นข้อเสียที่เรา ปิดกั้นตัวเองอะทำให้เราไม่ได้อะไรเพิ่มนะครับ เรารู้ว่าเขาจะพูดอะไรแต่หลังจากเขาพูดอะแล้วเขาจะพูดอะไรต่อจากนั้นนะถ้าท่านปิดท่านก็ไม่ได้ไม่รู้ไม่เห็นถูกไหมครับก็เสียโอกาสนะครับ เด็กถือเหรียญเนี่ย ผู้จะทำธุรกิจขนาดเล็กขนาดย่อมอะไรก็ได้นะครับเริ่มตอนนี้เริ่มเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเรียกว่า ความคิดอะหัวมันคิดเป็นเงินเป็นทองไปหมดแล้วตอนนี้นะครับ สุภาพโอ้นิ่มๆช้าๆเรื่อยๆแล้วมันจะมาถึงเองนะครับ8ถ้วยเอ้ย9ถ้วย9ถ้วยเนี่ย เรื่องมันไม่เปิดเผยออกมาจริงจังอ่ะมันซับซ้อนๆอยู่นะครับ มันไม่เด่นเรื่องใดเรื่องหนึ่งมันซับซ้อนจนมั่วหมดครับว่ามันถึงครึ่งๆกลางๆแบบไพ่ตัวนี้นะครับถ้าท่านจะทำอะไร มีปัญหาเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ต้องยอมฟังผู้หลักผู้ใหญ่หรือฟังคนรอบตัวเขาให้จบก่อนนะครับ เพราะบางทีไอ้ตัวนี้มันแปลว่าไพ่อุปทานก็ได้ครับหนึ่งถ้วยเนี่ยหนึ่งถ้วยคือคิดไปเองอุปทานไปเองนะครับ เข้าใจไปเองหนึ่งถ้วยเลขหนึ่งมันคือการเริ่มต้นถูกไหมครับเลขหนึ่งเนี่ย หนึ่งดาบมันคือความดื้อรั้นสองดาบไม่ใช่ หนึ่งดาบแล้วก็มาหนึ่งเหรียญนะครับหนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญก็คือโชคลาภ แล้วก็หนึ่งไม้เท้าหนึ่งไม้เท้าคือเริ่มต้นงานใหม่หนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยก็คือจะเป็นความรักแรกเริ่มก็ได้นะครับถ้าเราไม่ตีเรื่องความรักอะ ไพ่ถ้วยเนี่ยมันไพ่ของ คนชอบอุปทานชอบคิดไปเองนะครับความรู้สึกครับดูตำแหน่งด้วยตำแหน่งมันขึ้นตำแหน่งที่5มันหมายถึงตัวส่งผลดีหรือผลร้ายกับเรานะครับและความหมายของหนึ่งถ้วยมัน เราจะได้คิดไปเองครับไม่งั้นมันจะเป็นไปตามความคิดนะครับชี้นำคิดชี้นำครับมันเป็นไปตามความคิดเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรา มีความโน้มเอียงอยู่แล้วอารมณ์ร่วมเรามีความโน้มเอียงไปทางด้านที่เราต้องการอยู่แล้วและส่วนมากไม่ใช่เรื่องดีด้วย <laughs> แล้วมันก็ดันเกิดขึ้นมาจริงซะด้วยนั่นแหละครับเขาก็เรียกว่าเราอุปทานไป ใช้จิตชี้นำนะครับ ตอนนี้มาดูในภาพรวมของเรื่องการงานนะครับมีไพ่ไม้เท้าขึ้นนะครับ6ไม้เท้าเนี่ยมีช่อมะกอกอยู่นะครับช่อมะกอกเล็กๆเนี่ย อันนี้คือช่อมะกอกช่อมะกอกคือสัญลักษณ์ของความสำเร็จนะครับ ใครได้ที่หนึ่งก็จะถูกได้คล้องคอนะครับคงเคยเห็นกันนั่นแหละครับแต่เนี้ยช่อมะกอกมันเล็ก6ถ้วยไอ้เลข6ของไพ่ยิปซีมันจะเรื่อยๆเฉยๆเอื่อยๆนะครับถึงแน่สำเร็จแน่กูเสร็จแน่ <laughs> เนี่ย ไม่รีบเว้ยชีวิตกูไม่รีบเว้ยมันจะเอื่อยเฉยเอื่อยชาไอ้ทำเสร็จช้าหรือเสร็จ แบบเสร็จแน่เนี่ย มันไม่ได้แปลว่าเสร็จแล้วดีนะมันไม่ใช่ว่าโอ้ทำช้าแล้วดีไม่ใช่ครับมันช้ามันเองครับ <laughs> ตำแหน่งนี้ตำแหน่งที่9ความรู้สึกลึกๆคืออะไร ถ้วยอ่ะคือมันผมบอกแล้วมันไม่บวกไม่ลบนะครับแต่ที่อันเนี้ยเบอร์ตัวที่หนึ่งมันเป็นเหรียญนะมันเป็นด้านบวกในเรื่องการทำมาหากินหรือทำธุรกิจนะครับทั้งก็ใส่เลยนะครับถ้าจะตีความไอ้ข้างในลึกๆเนี่ย แจ็คถ้วยอ่ะตำแหน่งที่9เนี่ยความรู้สึกลึกๆเนี่ยจะทำอาชีพอะไรล่ะถ้ามันก็คือการเม้นการนำเข้าส่งออกเสื้อผ้าแฟชั่นของอะไรพวกเนี้ย เนี่ยใช่ แต่ ถ้าเป็นความหมายในสถานการณ์คิดอะไรอยู่ ก็ คือถ้วยไม่ค่อยคิดร้ายอะไรครับไม่ค่อยคิดร้ายอะไรมีแต่ว่า ใส่ใจแล้วก็ มีความเป็นสุภาพนะครับสุภาพอ่อนโยนนะครับใส่ใจแล้วก็เอาอกเอาใจดูแลคนดีนะครับ นั่นคือความเป็นมิตรที่ดีนะครับคุณยังมีมิตรที่ดีอยู่นะครับ ถึงแม้มันจะมีตุ๊ดกระเทยอะไรมา พอไพ่เก้าถ้วยไพ่คนสองเพศก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นการงานมันมายุ่งเกี่ยวการเงินแต่เนี่ยส่วนมากถ้าเป็นหกไม้เท้ามันจะงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจอะไรพวกนี้มันตามขั้นตอนมันกระโดดก้าวข้ามไม่ได้ครับนอกจากมันจะใช้เส้น เลียนคงหน้าแข้งอะไรก็ว่าไป คิดว่าดีก็ทำไป <laughs> แต่มันมีไพ่ใหญ่ขึ้นเนี่ย Temperance หรือ Judgment เนี่ยคุณทำงานประเภทไหนเกี่ยวกับน้ำนะครับ Temperance ดวงจรทำงานเคลื่อนที่เคลื่อนไหวทำงานไม่อยู่ที่หรือคุณมีเหตุต้องพลัดพรากจากที่คุณอยู่ไปทำงานอีกที่หนึ่ง มันก็เป็นเรื่องดีนะครับ Judgment มันจะเป็นตัวบ่งบอกเองว่าคุณจะเจออะไรนะครับคุณคิดดีๆสิ่งดีๆจะตามเข้ามาแล้วคุณคิดลบๆ วิตกจริตวิตกกังวลในเรื่องที่แย่ๆสิ่งพวกนั้นก็จะถึงถูกดึงดูดเข้ามาเหมือนกันนะครับอยู่ที่ว่าคุณนะครับอยู่ที่ว่าคุณ ต้องการแบบไหนนั่นคือคุณใช้จิตชี้นำไป นะครับต่อมาเรื่องของการเงินนะครับมีถึง8เหรียญไม่ต้องห่วงครับ ทำอะไรก็ได้เงินตอนนี้ ได้มากได้น้อย มันขึ้นกับความสามารถเฉพาะและสิ่งที่คุณทำนะครับอาชีพที่คุณทำเฉพาะนะครับ8เหรียญนี่แน่ๆไม่เป็นลูกจ้างไปเป็นลูกน้องบริวารใครหรอกแล้วมันจะเป็นธุรกิจส่วนตัวมากกว่าแล้วแต่เด็กถือเหรียญด้วยนั่นคือความคิด คิดอะไรเป็นเงินเป็นทองจับทุกอย่างให้เป็นเงินเป็นทองอยู่อย่างสมมุติเนี่ย Judgment คือไพ่เวรกรรมไพ่วาระอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเหมือนเอาวะแม่งยังไงก็ ให้แม่งรู้ไปเลยลุยแม่งไปเลยแล้วกัน ช่างแม่งไปก่อนเลยแล้วกันอะไรประมาณแบบนั้นนะครับเหมือนรู้ความรู้สึกมันรู้สึก เซนส์มันจะแรงขึ้นมาโดยอัตโนมัติครับก็ใส่ไปเลยครับตามนั้นเลยครับแต่ว่า ต้องฟังคนอื่นเขาบ้างนะฟังคนอื่นเขาบ้าง เพราะว่าบางที ถึงโลกมันจะทันสมัยเท่าทันกันแทบจะทุกเรื่องแล้วแต่ว่าบางอย่างประสบการณ์ในการเรียนรู้หรือการใช้ชีวิตนะมันไม่เหมือนกันนะครับ เพื่อนฝูงญาติมิตรเขาเตือนก็ฟังเขาหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นการเงินไม่ถือว่าแย่นะครับการเงินถือว่าดีมีไพ่ใหญ่รอให้ คุณให้ทางด้านบวกนะครับอยู่ที่ judgment นะอยู่ที่คุณจะทำอะไรซึ่ง ในทางโหราศาสตร์ผมว่ามันเป็นอะไรที่ดวงชะตามันจะชักนำเราไปทั้งเรื่องนั้นนะเรารู้สึกว่าชอบด้วยนะถ้าเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยชอบอะแนวโน้มมาเหมือนมันฟุกได้มาเจอทางนี้แล้วใช่เนี่ยใส่มันไปเลยครับไม่ต้องยั้งครับเต็มเกียร์ใส่ไปเลยอ่ะต่อมาก็เรื่องความรักนะครับความรักมี1ถ้วยมี9ถ้วยมี5ถ้วยนะแล้วก็แจ็คถ้วยนะครับดูที่ถ้วยเป็นหลักของไพ่ความรักเนี่ย ความรักเนี่ยไพ่รักซ้อนไพ่เบื่อเบื่ออยากอยาก ไพ่พบเจอคนรักใหม่ก็ได้นะครับหรือว่าเริ่มจะก่อร่างสร้างความรักขึ้นมาใหม่นะครับบางทีก็เป็นเรื่องของตัวเองคิดไปเองแต่ยังไม่ได้ลงมือจีบเขาหรือ แสดงตัวให้เขารู้เลยว่ากูชอบมึง <laughs> มันก็เป็นเพียงความฝันนะครับมันก็เป็นอะไรที่ อยู่ในความลึกซึ้งของอารมณ์ของเรานะครับเพราะว่า บางที เราไม่ได้ คิดจะมีแฟนมีคู่แต่อยู่ๆเราอยากมีขึ้นมามีคนเข้ามาปุ๊บมันก็ดันมีคนอื่นเข้ามาให้เราเลือกหลายคนหรือไม่ก็คนอื่นก็มาลุมรักมาลุมชอบเราหลายคนก็ตัดสินใจยากนะครับก็ ไอ้แจ็คถ้วยเนี่ย ผมบอกว่ามันเป็นไพ่เพย์บอยไปโดยธรรมชาตินะครับเพราะว่าแจ็คถ้วยเหมือนคนสุภาพอ่อนโยนนะครับอ่อนโยนมีความเป็นมิตรสูงเพราะนั้น มันก็จะเหมือนคนเจ้าชู้อะครับมันจะเหมือนคนแจ็คถ้วยอะแต่ว่าเชื่อเถอะมันเป็นธรรมชาติของเขาเขาไม่ได้แกล้งทำมันคือเจ้า ชู้มา อะไรเนี่ยมีใครเดินตกท่อเอารถบอกมา มันเจ้าชู้ไปโดยธรรมชาติไม่ได้เสแสร้งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นสุภาพสตรีถ้าเจอผู้ชายแบบแจ็คถ้วยที่ผมบอกบุคลิกลักษณะ คือ ดูมีสง่าราศีดูแบบดูเป็นมิตรมากเนี่ยพวกนี้ คุณจะมีสัมผัสของคุณเองรู้ว่าควรถ้าคุณจะเรื่องความรักอ่ะคุณควรจะคบแบบเป็นเพื่อนเป็นมิตรนะครับอย่าได้ยึดติด เกาะติดเป็นงูเป็นปิงอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวคุณจะช้ำใจเพราะว่า เขามีความเป็นธรรมชาติ โดยธรรมชาติมาเลยว่าคือเขาเป็นคนที่ มีความเป็นมิตรสูงนะครับเพราะฉะนั้นบางทีอ่ะ สมมติว่าคุณเป็นผู้หญิงคุณเจอผู้ชายเป็นแจ็คถ้วยอย่างเงี้ย คุณอาจจะคิดว่าโหมึงจีบเขาไปทั่วไม่จริงๆเขาไม่ได้จีบนะเขาเคยทำอะไรให้ใครยังไงเขาก็ทำอย่างนั้น ทำไงก็ทำอย่างนั้นแค่นั้นเองครับเขาทำโดยธรรมชาตินั้น ก็ต้องทำใจนะครับถ้าได้แจ็คถ้วยถ้าแจ็คถ้วยมาจีบแจ็คถ้วยมาชอบมีความให้ความเป็นมิตร เป็นเพื่อนคู่คิดคู่อะไรได้นะครับแต่เรื่องความรักไม่ค่อยจะดี <laughs> เพราะว่าเจ้าเสน่ห์ความเจ้าเสน่ห์ของเขามันอาจทำให้เราเป็นทุกข์ก็ได้นะครับต่อมาเรื่องของสุขภาพนะครับเรื่องของโรคเวรกรรมนะครับจัดเมนต์ โรคคอเลสเตอรอลนะครับ โรคซึมเศร้า โรคคิดไปเองโรคอุปทานโรคคิดไปก่อนนะครับ นี่คือสถานการณ์ของคนที่เกิดวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่ 21 ถึงวันที่ 27 เมษายนนะครับ66ปี 66ก็ถือว่ามันอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ ทำบุญทำทานบ้างเสริมดวงเสริมบารมีตัวเองด้วยการไปสร้างบุญสร้างทานก็ได้นะครับสวดมนต์ไหว้พระนะครับได้ดูแลพ่อแม่นี่ก็ได้ไอ้ในส่งดีเยอะหมดนะครับ ก็สำหรับวันนี้สำหรับคนเกิดวันศุกร์นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาจนถึงนาทีนี้นะครับหวังว่าคงจะได้สาระ หรือความไม่มีสาระไป ใส่สมอง <laughs> ถ้ามันดีก็เก็บไว้ไม่ดีก็ดีดทิ้งไปนะครับอย่าไปยึดติดนะครับเดี๋ยวมันก็มีมาใหม่ ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านมาเพื่อจะผ่านไป ก็ขอทุกท่านมีความสุขในสิ่งที่ท่านทำนะครับตามอัตภาพที่ท่านอยู่ท่านเป็นอยู่นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมาแล้วก็ พบกันใหม่นะครับคลิปหน้าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อให้มันเป็น กำลังใจแล้วก็ทำให้ช่องมันเติบโตนะครับ ได้ช่วยคนได้เยอะผมต้องการ ช่วยเหลือคนต้องการชี้แนะชี้นำวิธีคิดให้คนอยู่มีความสุข ไม่ว่ายามไหน เมื่อคุณจะตกอยู่ในภาพไหนคุณก็จะมีความสุขได้ถ้าคุณคิดเป็น พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ กดติดตามผมด้วยนะครับ